<laughs> ด่าน โอเค โอเค กล้าให้ก็กล้าเล่นมาเดมาเด ด่านอะ แพ้โชว์แพ้โชว์ แพ้โชว์ จริงๆไม่น่าทืบเลยว่ะตรงเนี้ย แต่กด spacebar ไปแล้ว โอ้โหไอ้นี่มันหยามเกินไปมานี่ดิ โอ้โหไอ้นั่นเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวไปไล่ออกคนนี้ก่อน แหมไอ้นี่มันหยามหน้าเกินไปว่ะ ตีก็ตีแล้ว มาที่ดิ <laughs> ไอ้ princess princess เดสเนี่ย โดนแตะไปแล้วอ่ะ ช่วงนู้น ได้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  รอบนี้ไม่น่าทันอ่ะ ไม่ได้รอบนี้สวย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยติด ให้เขาอยู่ไหนวะ ไม่ให้ถอดเฮ้ยสวยแล้ว ข้างหลังไหมน่ะ ไม่ไปครับไม่ไปมาแล้ว มันมีเครื่องอยู่ตรงโอ้ยแนนซี่ไปก็ได้ โอ้โหสปินโอ้ย <laughs> สปิน โอ้โห ยับเลยไปแล้วหมูอะไรวะเนี่ย ไม่เอาแล้ว ลุงบิลลุงบิลเหรอ สปินอีกคนหนึ่ง double spin เถอะ double spin ต้องไปเล่นตรงนู้นอ่ะตรงนู้นเครื่องเยอะ เสร็จไปเครื่องหนึ่งว่ะ เครื่องโดนเราโดนแน่ตอนนี้เราโซนไม่ได้แล้ว เขาปั่นกันเป็น โอ้โหสปินอีกแล้ว ผมไม่ได้เฝ้านะเขาลงมาอย่างเงี้ยเพราะผมเห็นเขาอ่ะผมผิดปะเนี่ย เขาไปแล้ว ล้มไปก่อนไม่ต้องไปแก้หัว โอ้ยเกมเราได้อยู่นะ เกมพลิกอยู่นะ ได้มาบ้านฟ้าแล้ว ลุกเอง ไอ้คนนี้ หัวระเบิดไปหนึ่ง สวยแอดออนนี้ดีอยู่นะ เราใส่เราต้องใส่หัวเฟิงอะ เฟิงเขาเก่งเราเราต้องให้เขาเสียเวลาหน่อย ลากออกมาไม่เป็นไร หัวระเบิดสอง ให้ตายเถอะ อืม ได้ละ กว่าจะได้สักคนนะ โอเคเดี๋ยวเขาก็ต้องข้ามมาฝั่งเนี้ย ตอนนี้หัวระเบิดโคตรคุ้มเลยอะ เพราะเรามีตัว แอดออนที่มันจับเวลาเร็วลดเวลาในการจับมันจะลด แล้วก็ เราเพิ่มไปนี่ได้ปะเพิ่มเออเพิ่มเพิ่มที่หาหัวแล้วด่านมันเป็นโซนอะ ด่านมันเป็นโซนบนโซนล่างอย่างเงี้ยเล่นลำบากหน่อย แต่ผมว่าเขาไปหาแล้วเชื่อปะ ขอทืบไม้เถอะ ไปอยู่โซนนู้นจริงๆด้วย ต้องไล่แนนซี่ นันซี่ ไม่ไม่เอาแนนซี่ดิ นี่ไงจริงด้วยสปริน ไปสปริน ใส่กันไว้ก่อนเผื่อเราโดนแทงหลัง เขาหายไป เขาหายไปไหน หายไปไหนวะ นี่ แทงหมด สวยดิ เรียบร้อยเสร็จภารกิจมั้ง เสร็จภารกิจละ สามแผ่นครบได้ไปเล่นเซอร์แล้วเว้ยวู้ ตอนนี้คุ้มมากเลยหัวระเบิดสองคน แต่แรงไม่ขึ้นว่ะ เปิดเพลงอ่ะ